ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้ากรณีผู้การชลบุรีถูกรวบพร้อมกับพวก 8 คนบรรยากาศวันนี้ที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีปิดล็อกบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาส่วนรถประจำตำแหน่งของท่านผู้การก็ไม่อยู่นะครับ จากกรณีที่ตำรวจสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีได้เข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ก่อเหตุร่วมกันตบทรัพย์ผู้เสียหายในคดีเว็บพนันและรีดเงินรวม 6 ครั้งกว่า 140 ล้านบาท โดยทำการจับกลุ่มพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรท่านคุ้นชื่อนะครับท่านนี้เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมพวกรวม 9 คนโดยมีรายงานว่าพลตำรวจตรีกำพลบอกกับผู้เสียหายว่ารักผู้การเท่าไหร่เขียนมา นี่เป็นคำพูดของท่านผู้การ โดยพฤติการของคดีนั้นผู้เสียหายทั้ง 6 รายแจ้งว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจค้น 3 จุดจนในช่วงเย็นพบกับท่านพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรท่านผู้การชลบุรีและมีการพูดคุยกันเรื่องคดีว่าเส้นทางการเงินพัวพันกับครอบครัวหรือไม่ ซึ่งได้มีการพูดคุยเสนอเงินเพื่อเคลียร์คดีวงเงินสูงถึง120 ล้านบาทกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนนี้คือภาพของวันนี้นะครับเป็นความคืบหน้าหลังจากที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ดูสิฮะเหงาเหลือเกิน มีเพียงต้นไม้ที่ขยับเท่านั้นไม่เห็นผู้เห็นคนเงาในนั้นเป็นผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ถ่ายภาพมองไม่เห็นใครเลยนึกว่าสำนักงานร้างส่วนไปดูที่ลานจอดรถประจำตำแหน่งของท่านผู้การจังหวัดชลบุรีพบว่า โล่งเลยครับไม่มีรถของท่านผู้การอยู่ที่นี่นะฮะ